สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีมหาเศรษฐีทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆการแชร์ค่ะ ทุกๆการกดหัวใจ กดคอมเมนต์นะคะ การกดติดตามใหม่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้มาดูดวงการเงินของเราตอนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เงินเป็นพลังงานค่ะ เข้าไปเพื่อออกมา ฉะนั้นทุกครั้งที่เราจ่ายเงิน มีความสุขค่ะ ไม่ว่าจะจ่ายกี่บาทออกไปก็แล้วแต่ จงมีความสุขทุกครั้งที่จ่ายเงินออกไปนะคะ แล้วเงินจะไหลกลับเข้ามาเยอะกว่าเดิม แต่ถ้าเราทุกข์ใจขณะเราจ่ายเงิน เราจะหาเงินยากค่ะ แล้วก็อย่าพูดคำว่าเงินหายาก เพราะว่าถ้าคุณพูดคำนี้จนติดปาก มันจะยากนะคะ เข้าใจค่ะ สถานการณ์นะเข้าใจ แต่เราไม่จำเป็นต้องพูดให้มันติดปากนะคะ อย่าพูดว่าเงินหายากนะคะ จงพูดว่าเงินหาง่ายได้มาบ่อย พูดให้ติดปากค่ะ แล้วเงินจะหาง่าย แล้วได้มาบ่อยๆ เงินอยู่ทุกที่ค่ะ เราอย่าคิดว่าเงินได้มาจากการทำงานเท่านั้น ไม่ใช่ค่ะ บางทีคุณอาจจะฟลุกๆ เจอใครใจดี มีน้ำใจให้คุณ หรือคุณอาจจะมีโชคลาภกระทันหันขึ้นมาก็ได้นะคะ ฉะนั้นเงินหาง่ายได้มาบ่อย พูดให้ติดปากค่ะ ลืมตาขึ้นมาก็พูดเลย ขอบคุณ อย่าลืมขอบคุณเงินที่มีอยู่นะคะ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีอยู่ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายออกไป ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ทุกครั้งที่จ่ายออกไปเงินจะไหลกลับมาทันที แสนเท่าล้านเท่า อาจารย์จะพูดแบบนี้เสมอติดปากเลยนะคะ แล้วเงินจะหาง่าย เงินหาง่ายได้มาบ่อย พูดให้ติดปากค่ะ และทุกอย่างจะง่าย เราจะได้รับโอกาสทางการเงินมากมายนะคะ มาค่ะ ดูดวงการเงินวันนี้นะคะ คิดเป็นแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ให้แค่ไกด์ไลน์แนะนำทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความคิดของเรา ชีวิตของเราเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดนะคะ เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็น เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากนะคะ ฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือในทุกวินาทีนะคะ มันไม่จำเป็นว่า อ๋อ ตอนนี้ยังไม่มีเลย จะมั่งคั่งได้ไง มันมั่งคั่งที่จิตใจก่อนค่ะ ความรู้สึกก่อนค่ะ มันรู้สึกมีความสุข แม้คุณจะมีเงินอยู่ในกระเป๋าตอนนี้ 2 บาทก็แล้วแต่ คุณจะรู้คุณค่าของเงิน 2 บาทนั้น หรือใครไม่มีเลยก็แล้วแต่นะคะ คุณจงรู้คุณค่าของเงินที่คุณเคยได้รับมา ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เคยได้รับมานะคะ รู้คุณค่า สำนึกรู้คุณ ขอบคุณเงินที่กำลังจะไหลเข้ามาหาฉัน เดี๋ยวก็มาค่ะ เดี๋ยวก็ได้รับโอกาสนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วิกฤตใครก็เคยผ่าน อาจารย์ผ่านมาหมดแล้วค่ะ อย่าให้เหลาเลยเนาะ <laughs> ผ่านมาหมดแล้วนะคะ ฉะนั้นน่ะ ชีวิตเป็นไปตามที่เราคิดนะคะ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดเราคือจักรวาลดวงเดียวกันนะคะ คุณมีจักรวาลอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วนะคะ จ <coughs> งเปิดใช้ศักยภาพของตัวเองนะ โอเคค่ะ ขอเสียงนำองค์พ่อศิวะมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ได้บอกผ่านไพ่เด็กนี้นะคะ การเงินของทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะเกิด เรื่องราวใดๆขึ้นนะคะ กับการเงินของคุณ โอกาสการเงินของคุณจะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะ โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย โอมนะศิวยา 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 ว้าว มีค่ะ แล้วคุณไม่ต้องกลัวนะคะ เนี่ย คุณเป็นลูกรักของจักรวาลนะ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้การเอ็นดูอุปถัมภ์เรื่องการเงินนะคะ ถ้าคุณไม่มีคุณจะได้รับการอุปถัมภ์จาก จักรวาลของคุณ จากครูรูปภายในของคุณ จากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่คอยหยอดให้คุณตลอด ที่คอยส่งโอกาสทางการเงินให้คุณตลอดเวลานะคะ คุณคือลูกรักของจักรวาล ฉะนั้นเห็นชัดไหมคะ เห็นไหม คุณคือลูกรักของจักรวาลค่ะ เราจะได้ในสิ่งที่เราคิดนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้น2ครั้งเสมอ ครั้งแรกคือความคิด ครั้งที่2คือ เกิดขึ้นสิ่งที่เราเห็นนะ การลงมือทำให้มันสอดคล้องนะคะ คิดแล้วก็ต้องลงมือทำให้มันสอดคล้องด้วยนะคะ สบายใจได้เลยค่ะ เรื่องการเงินนะคะ ว้าว จะได้รับข่าวดีด้านการเงินเร็วๆเนี้ย อาจจะได้รับโอกาส การเงินของคุณอาจจะมาจากการที่คุณได้รับโอกาส การงานนะคะ โอกาสในที่ มีเขาเรียกว่ามีช่องทางใหม่ๆ มีช่องทางใหม่ๆ คุณได้โอกาส มีข่าวดี มีข่าวดีเรื่องการเงินมาหาคุณแน่นอนนะคะ มาเร็วด้วย ไม่ช้า ไม่ช้า มาเร็วด้วย ว้าว ว้าว เนี่ยดูสิ หลายคนอาจจะได้โชคลาภทางการเงิน ว้าว ฉะนั้นจงเชื่อใน intuition ของตัวเองนะคะ เชื่อในครูภายใน เชื่อในจักรวาลภายในของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ค่ะ คุณมีคนที่มีเซนส์ แล้วคุณจะได้รับโชคลาภทางการเงินแน่นอนนะคะ คุณมีคนที่มีเซนส์ จงเชื่อใน intuition ของตัวเองนะคะ คุณคือลูกหลานของจักรวาล คุณจะได้รับข่าวดีทางการเงินในเร็วๆนี้ค่ะ ในเร็วๆนี้แน่นอน แล้วคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่แล้ว ฉะนั้นเวลาที่รับโอกาสมา อย่าเพิ่งทิ้งโอกาสนั้น ลองดูซิว่าโอกาสนั้นมันจะสามารถขยายต่อยอดเป็นเงินให้เรามากน้อยแค่ไหนนะคะ โอกาสต้องเก็บไปหมดนะ <laughs> ถ้าโอกาสมาเรารีบคว้าไว้จักรวาลจะรู้ว่าอ๋อเราเป็นคนชอบรับโอกาส เขาจะส่งมาให้เราบ่อยๆ แต่ถ้าเราปัดทุกโอกาสทิ้ง เขาก็จะรู้สึกว่า เราไม่อยากได้โอกาส แล้วเราจะได้ยากแล้วทีเนี้ยฉะนั้นนะโอกาสอะไรนะที่เขามาบอกเรานะคะบางทีโอ้มี เขาเรียกว่าอะไร เฮ้ยมีธุรกิจตัวเนี้ยมันดีมากเลยนะนู่นนี่นั่นเราก็แค่ใช้วิจารณญาณของเราแล้วก็ดูข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเราเป็นคนมีสติปัญญาอยู่แล้วทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีสติปัญญาอยู่แล้วเราแค่อย่าทิ้งโอกาสเอาตัวเองไปดูซิว่าอันนั้นมันเป็นโอกาสของเราไหมมันสามารถต่อยอดเป็นเงินให้เราได้ไหม เราสามารถสร้างมูลค่าจากโอกาสที่เขาส่งมาให้ได้ไหมแค่นั้นเองค่ะไม่ยากอย่าไปกลัวค่ะอย่าไปกลัวค่ะเห็นไหมเนี่ยโอกาสมา จากคนที่ นำมาบอกเราก็ได้นะคะหรือ เรา เพื่อนฝูง คุยกันในวงแล้วเขาพูดอะไรขึ้นมาแล้วเราแบบเอ้ย มันเป็นโอกาสของเราหรือเปล่ามันมีเหมือนกับว่าการพูดคุยแล้วบอกว่าเอ้ยมันมีอย่างนั้นอย่างนี้นะเมื่อเราฟังปุ๊บ เราลองคิดพิจารณาดูซิว่า ไอสิ่งที่เขาพูดมามันน่าจะเป็นโอกาสของเราเราก็แค่ไป หาข้อมูลนะคะหาข้อมูลนะคะโอกาสจะคือคนจะนำมาบอกเราอ่ะจะมีคนนำโอกาสมาบอกเราหรือ เราได้รับโอกาส แบบยิงตรงเลยให้ตรงๆเลยแบบนี้ก็ได้นะคะก็ได้นะคะหรือเราได้ยินมาผ่านๆนะคะบางคนได้รับโชคลาภก็คือได้ยินมาผ่านๆแล้วก็เป็นโชคของตัวเองอะไรแบบนี้ ฉะนั้นอย่าทิ้งโอกาสนะอย่าทิ้งโอกาสนะโอ้ โอกาสมาบางทีมากับการ เดินทางบางคน ได้โชคลาภมาจาก ยานพาหนะ นะคะยานพาหนะก็อาจจะเป็นบางพลังงานนะอาจได้โชคลาภ การเงินมาจากยานพาหนะหรือการเดินทางของคุณน่ะเดินทางแล้วได้รับโชคลาภเงินทองนะคะโอกาสมาจากการ งานโอกาสทางด้านการเงินของคุณอาจจะมาจากเรื่องการงานนะคะ โอ้โห กดตองหนึ่งมาเลยจ้ะอันนี้ใช่ของคุณแน่นอนค่ะ คลิปนี้เป็นของคุณแน่นอนเลยค่ะโอกาสกดตองหนึ่งเข้ามาเลยจ้าคลิปนี้เป็นของคุณแน่นอนค่ะคุณคือลูกรักของจักรวาลและคุณจะได้รับโอกาสทางการเงินแน่นอนค่ะเพราะคลิปนี้คือ การเงินของคุณจะเป็นเช่นไรและได้มาเร็วๆนี้ด้วยนะคะ น้อมรับคำทำนายเลยค่ะน้อมรับ การเงินที่กำลังจะเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วนะคะโอกาสทางการเงินที่คุณจะได้รับอย่างรวดเร็วนะคะฉะนั้นได้รับฟังข่าวอะไรหรือใครนำโอกาสอะไรมาบอกตัวเองบอกเรานะคะอย่าเพิ่งทิ้งโอกาสนี้ไปดูข้อมูลไป เขาเรียกว่าอะไรไปหาข้อมูลดูซิว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสดีของเราไหมอะไรแบบนี้บางทีอย่าทิ้งนะเพราะมันมาจากในรูปแบบของการงานของการแบบโปรเจกต์ใหม่ๆหรือช่องทางใหม่ๆในการทำธุรกิจเนี่ย เห็นไหมชัดไหมล่ะ นะบางทีมันไม่ได้มาเป็นเงินก้อนเลยนะแต่มาเป็นแบบรูปแบบของโอกาสในการทำธุรกิจนะแบบนี้มันจะต่อยอดได้อย่างนี้นะอะไรแบบเนี้ย เหนือสิ่งใดดูข้อมูลดีๆค่ะเรามีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีผู้ใหญ่อินดูอุปถัมภ์อยู่นะคะการพูดคุยจะนำมาซึ่งโอกาสนะคะแล้วโอกาสจะเดินทางมาไม่นานนะบางคนได้โชคลาภจากการเดินทางได้โชคลาภจากทะเบียนรถของตัวเองนะคะลองดูลองติดไว้